กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <coughs> มาอีกแล้ว แมวอีกล่าพี่น้องเอ้ย บ้านน้อยดอนคอง มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องอีกแล้ว มื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านม่วงไต้พี่น้อง หาพ่อใหญ่เรียมอีก สองตายาย ผู้สู้ชีวิต ห้ามเจ็บห้ามป่วย ป่วยแล้วก็สิบ่มีผู้ซอย ห้ามตายพร้อม บางมาก็ลม ลมพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันสิลมแฮงปานใดมื้อนี้ สุดยอดเลยมื้อนี้ อากาศก็เย็นลงอีก แถวนี้บ้านเฮาว่ามันสิหนาว หนาวใส่บุญใหญ่บ้านแฮด บ้านศรีสะแรด เริ่มเปิดงาน แต่ว่าสิมีเวลาไปบ่บุญ ว่าจะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก
ถ่ายดีได้เงินซะบ่นี่แหม
ที่จริงก็อยากได้แดดพี่น้องเอ้ย แดดก็พอแอมแซมนี่ล่ะ คันอากาศเย็นแล้วก็สิลม ลม จั่งใดออกไปนอกบ้านก็อย่าลมแฮงเถาะ เอาพอดีๆ งานประจำปีก็เริ่มแล้วล่ะ เริ่มเปิดงานมื้อนี้ ว่าจะไปถ่ายอยู่ เขาเจ้าเปิดเพลงหลายโพดพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่อยากเสี่ยงปานใด แล้วบุญ เวลามีบุญมีงานเขาเจ้าก็เปิดเพลง แต่เฮาก็ไปถ่ายยาก ชีวิตต้องสู้ ว่าแต่ผู้ใดละสู้คือกันแหละ เฒ่าขนาดนี้ยังสู้อยู่ อย่าไปยอมแพ้มันพี่น้องเอ้ย
ขายหมดแล้ว เพิ่นกลับมาเว้นแล้ว กลับมาเสียไปเลี้ยงไรส่วนของเขามันเก่าหน่อย อ้าว คนเว้าเนาะ ขายงัวเบิดแล้ว เขากลับมาเว้นแล้ว คือว่าเห็นกลับมาเลี้ยงงัวของเขา เฮ้ย เฮ้ย
มีงัวเลี้ยงก็ดีกันล่ะ ลำบากจักหน่อยก็ซ่างมันเถาะพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาขัดสนมามันโอเคอะ มันซ่อยได้ แต่นี่คือกันล่ะ เจ้าของบ้านน้อยดอนคองก็บอกคือกันล่ะ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย ให้สุขภาพแข็งแรง บ่ปรารถนาหยังหลายดอก ส่ำนี้ล่ะชีวิต ท่านก็สิว่ามีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมาย ถ้าร่างกายเฮาบ่แข็งแรง อันนี้ก็ปรารถนาส่ำนี้ล่ะ ให้อยู่สุขสบาย กินแซ่บนอนหลับ เห็นว่า 9 โมงครึ่งนึกว่ามันไปแล้ว ตาจงแล้วบ่ทันได้ไปอยู่ ยังรอกันอยู่ ขอบคุณหลายๆ ที่รอกัน สิได้ไล่ซอยกัน บ่หยังดอก มันสิง่ายขึ้น มันสิเร็วขึ้น คันให้สองตายายนี่ก็ โอ้ย งองแงงงองแงงงองแงงดีแหละ ว่าสิได้ไล่ซอยกันไปก่อนกันจ้อย เท่านั้นก็ได้ เพราะมันยังเร็วอยู่ แต่มันอยู่นำก้นไคแน่ พอสิได้ดันก้นมันไปอีก แล้วไปก่อนซะแล้ว อันนี้ก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าลมแฮง ออกไปข้างพุ้น โอ้ย สิเป็นตาลอดบ่ล่ะลูก ขึ้นถนนก็ทั้งยากทั้งเย็น <laughs> โอ้โห แล้วก็ว่าอนิจจาสังขารา ค่อยไป คันบ่ไปก็บ่มีผู้ใดหาอยู่ให้กิน อันนี้มันบ่มีหญ้าเกี่ยว ต้องไปหากินเอง ได้ส่ำใดก็เอา แต่ก็อยู่ในคอกอยู่ สมาชิกใหม่เพิ่นอีกเพียบเลย ว่ามันหมู่ไก่น้อย เอ้ย ดำทะมึน ยาวๆ <laughs> ความภูมิใจของเกษตรกร ผู้มีงัวเลี้ยง ผู้บ่มีงัวเลี้ยงก็ได้อิจฉาตาร้อน ไป ยาวพี่น้องยาว อาดลาดแล้ว
เร็วๆ ออกมานี่
เออ เออ ซี่ล่ะ มีผู้ซ่อยก็ง่าย ลาวก็บ่ได้แล่นหน้าแล่นหลัง คันบ่มีผู้ซ่อย โอ้ย ลำบาก ลมอยู่พี่น้อง ลมพอวีวี ขออย่าให้ลมแฮงก็แล้วกัน เอาพอดีๆ พอเย็นสบาย จั่งใด หาอยู่หากินกับช่างหัว เออ จุ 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 เฮ้ย อันนี้มันคือบ่กินนะ ต้นดอกรักมันคือบ่กิน <laughs> บ่มีศัตรูต้นดอกรักนี่ เอ้า แซ่บหลาย เอ้า เอ้า เป็นจั่งใดบัดนี้ เติบหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ลมก็ได้พอประมาณ แต่อีกคอกหนึ่งของเล่งของเล่งมันหลังแล้ว
ปีกายไปเลยมองต่ำๆ อยู่
หลบมุมจักหน่อยพี่น้อง บ่ให้มันลม บังโนนบังดอนไคอยู่ เอา
เดี๋ยวมาแล้วเด้ ฟ้าวให้ต้องให้ก่อน
ตั้งหน้าตั้งตาย่างอยู่ ก้มหน้าก้มตาย่างครับ คิดไปเนาะ มันพากูไปไสเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เว้าได้ก็จะว่า โอ้ย กูมันคือเซ็งชีวิตจ้ะ ว่าไปได้มีแต่ย่างกับย่าง บ่แม่นใกล้ๆ 2 กิโลกว่าพุ้นนะพี่น้อง เกือบ 3 กิโลพุ้นนะ ตัวที่ฮอดหม่องอยู่หม่องกิน เอ้ย ลิงเผือกไปไสแล้ว คือบ่เห็น ไคอยู่ว่ามีข้าวมีน้ำ มันฮู้จัก มันก็มักแว่หม่องมีข้าวมีน้ำ เออ ขึ้นมา เขียวขึ้นหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ได้ มันก็เอาตัวรอดเป็นคือกันว่า ไป ฟ้าวย่าง ฟ้าวย่าง สิได้ฮอดเร็ว จะพากันแว่แล้วแม่เว้ย โอ้ย รถมาอีกแล้ว มาแล้ว อีลิงเผือก <laughs> แว่ พาหมู่แว่ดิ อีลิงเผือก ทางลมพี่น้อง โล่งเลยล่ะ บ่มีต้นไม้จักต้น ข้าวก็เริ่มงามแล้ว แต่บ่มักแต่มันต้นเตี้ยโพด แต่มันต้นสูงๆ คือนาปีจังซี่
เพราะว่างัวข่อยน่ะปล่อยไปแต่นาเจ้าของน่ะก็อยู่
ไคแน่พี่น้อง บ่ลม บังดอน บังเถียง จราจรก็วุ่นวายเนาะ
พอได้กับคนอย่างนี้ บอกว่าผมไหน
ทางนี้เขียวแล้วพี่น้องเอ้ย ไคอยู่ ลมแฮง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ รถก็ปรากฏว่าหลายแล้วมื้อนี้ก็ได้ ไปขนดินไสบุนี่ แล่นเข้าแล่นออกอยู่
ไปกินต้นไม้แล้วเนาะ ลาวก็ว่า เอ้า เจ้าก็อยากได้งัวเด้อ ว่า คนจะนะ คนจะได้เขา ต้นไม้ก็อยากได้ไผอยากได้มัน แต่ว่าก็เบิ่งเอาแน่ เพิ่นน่ะระวังเนาะ อย่าปล่อยกินหลาย อย่าปล่อย
เจอแล้วพี่น้องเอ้ย หม่องรถแล่นเข้าแล่นออก ยุคไอที ยุคไฮเทคพี่น้องเอ้ย หม่องใดสูงก็จกมันลง หม่องใดต่ำก็ถมขึ้น โอ้ย จะแม่นมันสะดวกสบาย ว่าถ้ามีเงินให้มันเฮ็ดได้เบิด ยอมสิว่า ทางนาบ้านน้อยดอนคอง เทิงดอนจังซี่นี่ล่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเป็นนาหนองจนได้ ปานนี้น้ำบ่ทันได้แห้งอยู่ โอ้ สุดยอด แต่ก็เสียไปหลายหมื่นคือกันแหละ วุ่นวายกันนะครับดู จังซี่ล่ะ บงสะแบงมันหายเบิด บอกไว้เลยว่าเอวังอย่างเดียว ไคแน่อยู่ บ่ลมพี่น้องเอ้ย บังเถียงนาน้อย บังดอนพอดี ไป ใกล้สิฮอดแล้ว ไล่มาเกือบชั่วโมง ต้อนมาก็ได้ ไล่มา กว่าสิฮอดเลี้ยงแต่ละมื้อแต่ละเว็น โอ้ย ต้องฮอดแล้วต้องรับผิดชอบชีวิตมันอีก ไปไกลหลายก็บ่ไหว แต่ที่จริงแถวๆบ้านเฮาก็บ่มีดอก ขี้ขโมยก็ได้ บ่ได้ยินข่าว ยังโอเคอยู่ คือทางอื่น ส่วนมากทางอื่นได้ยินทางอื่น ฆ่างัวซอยจุ๊กลางท่งกลางป่า แต่ว่าทางนี้บ่ได้ยินข่าวอะ
ไป ไป ไป
ไป ไปหาสีหาสันบ่เจอดอก แต่มันก็ โอ้ย ลมพี่น้อง ลม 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 ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลมสุดยอด ย่างอาดลาดอาดลาด โอ้ย ซุมมังกรก็รออยู่พุ้นน่ะ คลิปนี้ก็จะไว้เท่านี้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณ สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ ปีใหม่แล้ว ป่วยหาย โรคหายภัย ค่อยหาย หายไป มาแล้วขอคนละไลค์นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่อง จะเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปนี้ก็จะไว้เท่านี้นะครับเนาะ พบกันใหม่นะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ